มาถามว่าหรือมึงเกิดสยิวนึกหิวมวนยาละเนอว่าไอ้บัด ดอกนา
ว่าไงอีจิ๊บ ฮะ
แกเลยนาลืมใหญ่เนาะพี่บัส
น่าลืมอะไรหรอ
แกมาเรียกฉันอีจิ๊ดทำไมฉันเป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้าก็ช่างว่าแต่มึงยังเรียกกูไอ้บัส
ไม่ใช่ฉันไม่ได้เรียกไอ้บัสฉันเหยียบปลายเพลงแกเมื่อกี้แกลงยังไง
หรือมึงเกิดสยิวนึกหิวมวนยาไอ้บัสดอน ยาว
นี่ฉันเหยียบปลายแก โอ้ มันยังมาถามว่าแล้วมึงเกิดสยิวนึกหิวมวนยา ละเนอว่าไอ้บัส ฉันไม่ฉันเหยียบปลายเพลง
อันนี้ไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียกแต่ว่านางเหยียบปลายเพลง่
ใช
โอเค
เขาไม่ถือกันหรอกเพราะว่ามันเป็นในกรเพลง
โอเคโอเคได้
แกก็มาหาเรื่องกันเนาะ
อ่ะโอเค
มันยังมาถามเรื่องมึงเกิดจะหิวนึกหิวมวนยา ละเนอว่าไอ้บัด ดอกนาสมัครเล
อาชียาชัย
ยดอนยาว
ชา ยาชัยชัยยาชัยชัยว่าไปเลยอีเจี๊ย พี่ก็ไม่ได้เรียกมึงนะนี่กูใช้เพลงเฉยๆ
มาหาว่าหมูกันหนาหิวนึกหิวยังไงเล่าแล้วมันไม่ใช่ดอนยำว่าไปแล้วเนอดอนย
ยาชัยชาเอ้า
ี มันมวยไทยได้นอกนับศอกได้นิ้วถึงว่าฉันไม่ทันหิวก็ทำไปไม่ได้นี่ <laughs> อีกว่าคุยกันก่อนไม่ให้ได้ร้อน
แล้วก็ชนลุก
ได้หนาวมอบเพลงมีสี่คนถ้าไม่ดนแล้วก็เดาถ้ามวนยาของแก่ยาวมาชกให้ดูดวันนี้ก็ได้ มาให้ลูกพอพูดมันดูสักพักจะมัวกระดาษ
มัวลาย
กระดอนใหญ่โอ้ยผิดดูแล้วคือจีน้อยคือจีสัน
ไม่ลอยไปมุกเลย
ฉันไม่อยากดอกไอ้บัดดอน ไม่อยาก
ทั้งน้อยทั้งสันนี่ฉันนี่ไม่อยากดาวเนื้อไอ้บัดดาวนาน้องเอ้ยดอนยาว ก็มันกินน้อยได้ยังไงมึงเห็นกันไหนยังมาเล่าเขา แล้วก็ไม่กล่าวเป็นดอนย่อนว่าน้องเอ้ยดอนยานนะยกเรือนใหม่ยังกระมุกไม่ทำกระผูกทำกระมัดมวนยาไอ้นายสมบัติขนาดไม่นี่หมูกระมัน นี่อีตรงนี่อีตรงนี่ อีตรงนี่ไม่แม่น นี่ตรงหัวมันนี่ ไม่นี่หมูกับมันจะเล่ากันก็หม่อมเอิงไม่กล่าวทางกะเลก เลกาอามเมาหากไม่กลงมันก็ดิ่งละทาไม่ลิงมันก็ดานอยากรู้มันยาวรู้ว่ามันสั่นกินมวนให้ดูตัวนี้ก็ได้ จะให้ลูกพอพูดดูดูสักพักจะกี่มัวกระดากกระโดนใหญ่เดี๋ยวมึงจะไปนอนสิยืดนอนงืดมวนยาไอ้บัดดอนเน ยาว มึงจะไปสิยืด